สวัสดีคุณครูประจำวิชา และเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเรากลุ่มที่ ห้า จะมานำเสนอ ขุนช้างถวายฎีกา
ด้วยขุนช้างอ้างว่ารับสั่งให้ ใครจะขัดขืนไหวก็กลัวผิด จนใจจะมีไปก็สุดฤทธิ์ ชีวิตอยู่ใต้พระบาทา คานั้นพระองค์ผู้ทรงภพ ฟังจบกริ้วขุนช้างเป็นหนักหนา มีพระสิงหนาทตวาดมา อ้ายบาเย้อหยิ่งอ้ายลิงโลน ตกว่ากูหาเป็นเจ้าชีวิตไม่ มึงถือใจว่าเป็นเจ้าที่โลงโขน เป็นไม่มีอาญาสิทธิ์คิดดึงโดน เที่ยวทำโจรใจคะนองจองหองครัน เลี้ยงมึงไม่ได้อ้ายใจร้าย ชอบแต่เมี้ยนสองหวายตลอดสรรพ์ แล้วกลับความถามข้างวันทองพลัน เออเมื่อมันฉุดคร่าพามึงไป ก็ช้านานได้ประมาณสิบแปดปี ครั้งนี้ทำไมมึงจึงมาได้ นี่มึงหนีมันมาหรือว่าไร หรือว่าใครไปรับเอามึงมา วันทองฟังถามให้คร้ามครั่น บังคมครันประนมก้มเกศา ขอเดชะพระองค์ทรงศักดา พระอาญาเป็นพ้นล้นเกล้าไป ครั้งนี้จมื่นไวยนั้นไปรับ กระหม่อมฉันจึงกลับคืนมาได้ มิใช่หยอกย้อนหยอกทำนอกใจ ขุนแผนก็มิได้ประเวณี แต่มานั้นเวลาสักสองยาม ขุนช้างจึงหาความว่าหลบหนี ขอพระองค์ทรงพระปรานี ชีวีอยู่ใต้พระบาทา ขุนช้างกราบทูลถวายฎีกาต่อพระพันวษาว่าตนไม่เคยคิดร้ายหรือทำผิดใดๆเลย แต่กลับถูกขุนแผนกลั่นแกล้งแย่งชิงนางวันทองไปเป็นของตน ทั้งยังทำให้ขุนช้างเสียเกียรติเสื่อมศักดิ์ศรี ราวกับตนไม่มีค่า จึงมาขอพระพึ่งบารมีพระมหากษัตริย์ เพื่อให้พระองค์ทรงชี้ขาดด้วยความยุติธรรม ขุนช้างวิงวอนว่าหากบ้านเมืองปล่อยให้ขุนแผนทำอุกอาจเช่นนี้ ผู้ที่ถูกเอาเปรียบก็คงอยู่กันอย่างทุกข์ทุกข์ระทม เกียรติยศของตนที่เคยรักษามาตลอดย่อมพังทลาย หากไร้ความเป็นธรรม แผ่นดินก็จะไม่ร่มเย็น จึงใคร่ขอให้พระองค์ทรงพิพากษาและจะลงโทษผู้ผิด เพื่อมิให้ความยุติธรรมเช่นนี้เกิด เพื่อไม่ให้ความอยุติธรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีก คานั้นพระองค์ผู้ทรงเดช ฟังเหตุขุ่นเคืองเป็นหนักหนา อ้ายหมื่นไวยทำใจอหังกา ตกว่าบ้านเมืองไม่มีนาย จะปรึกษาตาสินให้ไม่ได้ จึงทำตามน้ำใจเอาง่ายง่าย ถ้าฉวยเกิดฆ่าฟันกันล้มตาย อันตรายให้เมืองก็เคืองกู อี่วันทองกูให้อ้ายแผนไป อ้ายช้างบังอาจใจทำจู่ลู่ ฉุดมันขึ้นช้างอ้างถึงกู ตะคอกขู่อี่วันทองให้ตกใจ ชอบตบให้สลบลงกับที่ เฆี่ยนตีเสียให้ยับนับไม่นับได้ มะพร้าวห้าวยัดปากให้สาใจ อ้ายหมื่นไวยก็โทษถึงฉกรรจ์ มึงถือว่าอี่วันทองเป็นแม่ตัว ไม่เกรงกลัวเว้โว้ทำโมหันธ์ ไปลับไยไม่ไปในกลางวัน อ้ายแผนพ่อนั้นก็เป็นใจ มันเหมือนวัวเคยค้าม้าเคยขี่ ถึงบอกกูว่าดีหาเชื่อไม่ อ้ายช้างมันก็ฟ้องเป็นสองนัย ว่าอ้ายไวลักแม่ให้บิดา เป็นราคีข้อผิดมีติดตัว หมองมัวมลทินอยู่หนักหนา ถ้าอ้ายไวอยากจะใคร่ได้แม่มา ชวนพ่อฟ้องหาเอาเป็นไร อัยการศาลโลงก็มีอยู่ หรือว่ากูตัดสินให้ไม่ได้ เมื่อพระพันวษาได้ฟังความจากนางวันทองก็โกรธเจ้าหมื่นไวยที่ทำการอุอาจทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีกฎหมาย ถ้าเกิดมีการฆ่าฟันล้มตายประชาชนจะขุ่นเคืองพระพันวษาได้ ทางด้านขุนช้างก็ผิดที่ไปฉุดตัวนางวันทองมา แล้วยังอ้างชื่อพระพันวษาไปข่มขู่พาตัวนางวันทองมาเฆี่ยนตีขุนช้างให้สลบคาที่ แล้วเอามะพร้าวห้าวยัดปาก จมื่นไวยก็มีความผิดฉกรรจ์ที่ไปพานางวันทองมากลางดึก คงมีขุนแผนเป็นพ่อคอยหนุนหลัง เพราะว่าขุนช้างเอาเรื่องมาบอกพระพันวษาว่าจมื่นไวยฉุดนางวันทองกลับไปให้พ่อ ถือว่าเป็นความผิด ถ้าจมื่นไวยอยากได้ตัวนาอยากได้ตัวแม่ ทำไมไม่มาไม่พาพ่อมาฟ้องศาล หรือคิดว่าพระพันวษาไม่สามารถตัดสินให้ไม่ได้ ชอบทวนด้วยลวดให้ปวดไป ปรับไหมให้เท่ากับชายชู้ มันเกิดเหตุนี้ก็เพราะหญิง จึงหึงหวงช่วงชิงยุ่งยิ่งอยู่ จะจำจะตัดรากใหญ่ให้หล่นพู ให้ลูกดอกดกอยู่แต่กิ่งเดียว อีวันทองตัวมันเหมือนรากแก้ว ถ้าโดนโคนขาดแล้วก็ใบเที่ยว ใครจะควรอยู่สมอยู่กลมเกลียว ให้เด็ดเดี่ยวรู้กันแต่วันนี้ เฮ้ยอี่วันทองว่ากระไร มึงตั้งใจปลดปลงให้ทรงที่ อย่าพะวังกังขาเป็นราคี เพราะมึงมีผัวสองกูต้องแค้น ถ้ารักใหม่ก็ไปอยู่กับอ้ายช้าง ถ้ารักเก่าเข้าข้างอ้ายขุนแผน อย่าวนเวียนไปให้คนมันหมิ่นแคลน ถ้าแม้มึงรักไหนให้ว่ามา คานั้นวันทองฟังรับสั่ง ให้ละล้าล้าหลังเป็นหนักหนา ครั้นจะทูลกลัวพระราชอาญา ขุนช้างแลดูตายักคิ้วหล่น พระหมื่นไวยใช้ใบ้ให้แม่ว่า บุ้ยปากตรงบิดาเป็นหลายหน วันทองหมองจิตคิดเวียนวน เป็นจนใจนิ่งอยู่ไม่ทูลไป
ครานั้นพระองค์ทรงธรณินทร์ หาได้ยินวันทองทูลขึ้นไม่ พระตรัสความถามซักไปทันใด ฤามึงไม่รักใครให้ว่ามา จะรักชู้ช่างผัวมึงกลัวอาย จะอยู่ด้วยลูกชายก็ไม่ว่า ตามใจกูจะให้ดังวาจา แต่นี้เบื้องหน้าขาดเด็ดไป
อย่าหลงใหลไปกับความรักจนทำให้ต้องเจ็บปวด เหตุทั้งหมดนี้เกิดจากผู้หญิงเอง เพราะความรักใหญ่หลวงทำให้หลงใหลทองแท้ก็ยังเปรียบเหมือนเศษแก้ว ไม่ควรไปหลงอยู่ใกล้ๆ คนพาลอีวันทอง เธอจะเป็นอย่างไรอย่าเผลอจนต้องมีคดีความ ถ้าไปมีความรักกับชายอื่น อย่าทำให้สามีเดิมต้องเจ็บช้ำ พระอินทร์ก็ยังรับสั่งไว้ว่า อย่าได้กลัวคำพระอาญาความผิดนั้น จะย้อนคืนมาหาเองวันที่เธอนึกถึงความหลังจะเสียใจอย่างใหญ่หลวง ถ้าคิดนอกใจไปคบกับคนอื่น สุดท้ายก็เหลือแต่ความทุกข์จะไม่เหลือใคร รักจริงความทุกข์จะตามมามากมายเหมือนเป็นกรรมที่ต้องชดใช้ จะไม่มีใครรับไว้เป็นคู่ในที่สุด ก็ต้องอยู่ลำพังเหมือนอีวันทองที่ไม่มีใครเลือก นางวันทองรับพระราชโองการให้บันดาลบางจิตหาคิดไม่ อกุศลดลมัวให้ชั่วใจ ด้วยสิ้นในอายุที่เกิดมา คิดคะนึง ตะลึงตะลานอก ดังตัวตกพระสุเมรุภูผา ให้อุรัสอัดอั้นตันอุรา เกรงผิดภายหน้าก็สุดก็สุดคิด จะว่ารักขุนช้างกระไรได้ ที่จริงใจมิได้รักแต่ศักนิด รักพ่อลูกห่วงดั่งดวงชีวิต แม้นทูลผิดจะพิโรธไม่โปรดปราน อย่าเลยจะทูลเป็นกลางไว้ ตามพระทัยท้าวจะแยกให้แตกฉาน คิดแล้วเท่านั้นมิทันนาน นางกำกรานแล้วก็ทูลไปฉับพลัน ความรักขุนแผนก็แสนรัก ด้วยร่วมยากมานักไม่เดียดฉันท์ สู้ลำบากบุกป่ามาด้วยกัน สารพันอดออมถนอมใจ ขุนช้างแต่อยู่ด้วยกันมา คำหนักหาได้ว่าให้เคืองไม่ เงินทองกองไว้มิให้ใคร ค่าไถ่ใช้สอยเหมือนของตัว จะหมื่นไวยเล่าก็เลือดที่ในอก ก็หยิบยกรักเท่ากันกับผัว ทูลพลางตัวนางเริ่มระรัว ความกลัวพระอาญาเป็นพ้นไป
ครานั้นพระองค์ผู้ทรงภพ ฟังจบแค้นคลั่งดังเพลิงไหม้ เหมือนดินประสิวปลิวติดกับเปลวไฟ ดูดูเป็นได้อีวันทอง จะว่ารักข้างไหนไม่ว่าได้ น้ำใจจะประดังเข้าทั้งสอง ออกนั้นเข้านี่มีสำรอง ยิ่งกว่าท้องทะเลอันล้ำลึก นางวันทองถึงเวลาสิ้นอายุขัยจึงเกิดอกุศลทำให้ประหม่าและเกรงว่าจะตัดสินใจผิด ทั้งๆ ที่รู้ตัวว่ารักขุนแผนกับพลายงาม และไม่ได้รักขุนช้างเลย แต่ก็กลัวว่าถ้าทูลผิดพระพันวษาจะกริ้ว จึงทูลเป็นกลางไปว่ารักขุนแผนมากเพราะร่วมทุกข์ร่วมสุข ส่วนอยู่กับขุนช้างก็ดีเพราะเอาใจและมีเงินทองบ่าวไพร่ใช้ไม่ขัดสน ส่วนจมื่นไวยลูกก็เลือดในอกย่อมรักเท่ากับรักอยู่แล้ว ทูลเสร็จนางวันทองก็สั่นด้วยความกลัว จมื่นไวยได้เล่าเรื่องต่อพระองค์ เขากล่าวว่าหญิงผู้นั้นรักตนดุจเดียวกับที่รักสามี มิได้เห็นว่ารักฝ่ายใดน้อยไปกว่ากัน หญิงนั้นจึงกราบทูลต่อไป แต่ขณะพูดใจของนางก็สั่นระรัวเพราะเกรงกลัวโทษทัณฑ์อยู่ กว่าเมื่อเอื้อนเอ่ยถ้อยคำแล้วความกลัวพระราชอาญาก็ค่อยๆจางหายไป ครานั้นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองแผ่นดิน เมื่อฟังถ้อยคำทั้งหมดแล้วก็ทรงโกรธแค้นราวกับไฟลุกไหม้รุนแรงดุจดินประสิวถูกเปลวไฟ พระองค์ทรงเห็นว่านางนั้นไม่ต่างจากนางวันทองที่มีใจสองรัก จะว่าเอียงไปข้างใดก็ไม่อาจบอกได้ เพราะใจของนางเหมือนมอบให้ทั้งสองฝ่าย ทั้งออกไปหาคนนั้นและกลับมาหาคนนี้ เหมือนมีสำรองอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกที่นางมีนั้นลึกซึ้งจนเกินกว่าจะหยั่งถึงดุจทะเลอันใหญ่กว้าง
จอกแหนแพเสาสำเภาใหญ่ จะทอดถมเท่าไรไม่รู้สึก เหมือนมหาสมุทรสุดซึ้งสึก น้ำลึกเหลือจะหยั่งกระทั่งดิน อิฐผาหาหาบมาทุ่มถม ก็จ่อมจมสูญหายไปหมดสิ้น อีแสนถ่อยจัญไรใจทมิฬ ดังเพชรนิลเกิดขึ้นในอาจม รูปงามนามเพราะน้อยไปหรือ ใจไม่ชื่อสมศักดิ์เท่าเส้นผม แต่ใจสัตย์มันยังมีที่นิยม สมาคมก็แต่ถึงฤดูมัน มึงนี้ถ่อยยิ่งกว่าถ่อยอีท้ายเมือง จะเอาเรื่องไม่ได้สักสิ่งสับ ละโมบมากตัณหาตาเป็นมัน สักร้อยพันให้มึงไม่ถึงใจ ว่าหญิงชั่วผัวยังคาวละคนเดียว หาตามตอมกันเกลียวเหมือนมึงไม่ หนักแผ่นดินกูจะอยู่ใย อ้ายไวมึงอย่านับว่ามารดา กูเลี้ยงมึงถึงให้เป็นหัวหมื่น คนอื่นรู้ว่าแม่ก็ขายหน้า อ้ายขุนช้างขุนแผนทั้งสองลา กูจะหาเมียให้อย่าอาลัย หญิงกาลกิณีอีแพศยา มันไม่น่าเชยชิดพิสมัย ที่รูปรวยสวยสมมีถมไป มึงตัดใจเสียเถิดอีคนนี้ เร่งเร็วเหวยพญายมราช ไปฟันฟาดเสียให้มันเป็นผี อกเอาขวานผ่าอย่าปรานี อย่าให้มีโลหิตติดดินกู เอาใบตองรองไว้ให้หมากิน ตกดินจะอัปรีย์กาลีอยู่ ฟันให้หญิงชายทั้งหลายดู สั่งเสร็จเสด็จสู่ปราสาทชัย เปรียบเสมือนนางฟ้าถูกส่งมาจากสวรรค์ มีความงามดุจดังมหาสมุทรกว้างใหญ่ สง่างามจนผู้คนในเมืองต่างจับตามอง หญิงนั้นงามหมดจดจนถูกเปรียบเทียบว่าเป็นดอกไม้ที่สดสวยท่ามกลางหมู่ชน แต่แม้จะงามเพียงใด ความงามนั้นกลับแฝงด้วยความทุกข์และความเปลี่ยวเหงา เหมือนหญิงงามที่ถูกลิขิตให้เผชิญชะตากรรมอันยากลำบาก ต้องทนอยู่ในสังคมที่ผู้คนจ้องมองเหมือนสินค้างามจนถูกนำไปขายทอดตลาด
พวกเรากลุ่มห้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ